ช่วยกันร้องเลยนะคะเพลงนี้กินไม่ได้เลย
อยู่ตรงนี้ถ้าเธอต้องการ ถ้าหากทางนั้นทำเธอมองมน โอ้ ฉันคนนี้ก็มีสิทธิ์ ฉันก็รักเธออยู่ทั้งคน ก็เสียใจหากคำว่ารักมันร้ายกับเธอ มากไป บอกมาได้ไหมให้ฉัน ซึมซับน้ำตา ส่งที่ช้ำช้ำของเธอมา ฉันจะรักษามันด้วยรักจริง
เคยคิดจะถามที่ใคร จากคนไหนทำเธอทุกข์ทน
ฉันคนนี้ก็มีสิทธิ์ฉันก็รักเธออยู่ทั้งคน หมดทั้งใจหากคำว่ารักมันร้ายกับเธอ มากไป บอกมาได้ไหมให้ฉัน ซึมซับน้ำตา ส่งที่ช้ำช้ำของเธอมา ฉันจะรักษามันด้วยรักจริง หมดทั้งใจที่เหมือนเดิม อะไรมาดูมือหน่อยดูมือหน่อย ร้อนจริง คำว่ารักมันร้ายกับเธอ มากไป บอกมาได้ไหมให้ฉัน ซึมซับน้ำตา ส่งที่ช้ำ ฉันของเธอมา ฉันจะรักษามันด้วยรักจริงหากคำว่ารักมันร้ายกับเธอ มากไป บอกมาได้ไหมให้ฉันช่วยซับน้ำตา คนที่ช้ำของเธอมา ฉันจะรักษามันด้วยรักจริง หมดทั้งใจ ที่เหมือนเดิม เธอมีน้ำตา เธอต้องช้ำใจ ฉันอยู่ตรงนี้ ขอบคุณครับ
เมื่อกี้สูงไปเลยแม่ห้องสอนไปแล้ว เสียงสูงมาก อากาศร้อนๆไหมคะ แต่ตอนนี้ใจกินร้อนร้อนมากๆเลยอะ
ใส่ชุดตัวนี้ไม่ค่อยเหมาะเลย
ทำไมอะเมื่อกี้บอกกินใส่เสื้อหลากสี
กลัวมันหลุดลงมา
บ้าไม่หลุดหรอกไม่มีอะไรให้เห็นหรอก
เราก็รู้อยู่แล้วมันไม่มี
รู้ได้ไง
ดูก็รู้ ไม่ต้องอะไรมากแล้ว เอ๊ะ
อะไร คะ
วันนี้รู้สึกยังไงกับเมจิคอนครั้งที่16เป็นเล่นของตัวเองฮะ ต้องฝึกไว้เผื่อได้เป็นพิธีกรนะ
อ๋อ
เป็นรู้สึกไงครับ
ดีค่ะทุกคนดูละครกินบ้างหรือเปล่าคะ
ละครเป็นไง
ออกแนวโปรโมทตัวเอง
ละครเป็นไงฮะ
ละครเป็นไงบ้างคะ
ไอ้โอเคนะเรตติ้งเริ่มมานะเริ่มจาก1 2ก่อนนะ แล้วก็ค่อยโดดมาเป็น8มันจะค่อยๆสูงขึ้น
ใช่ใช่
มันค่อยๆดึงดูดของนี้เจอปุ๊บดึงดูดปั๊บเดี๋ยวแป๊บเดียวก็เลิกดูนี่ค่อยๆดึงดูดทีนิด
ใช่ ค่ะ มีหลักการมีหลักการ
นะ นี่อุตส่าห์นั่งดูด้วยนะเนี่ย
โอ้โห ชื่ออะไรชื่ออะไร
ผ่านมาทั้งหมดกี่ตอนนะ ช้อนชื่อช้อน
ช้อนนี่ผิดคนแล้วนะ
อะไรนะช้อนทอง
ไม่ใช่
ไม่เราดูคนนั้นคนเดียว
ไปละ
เออไปเลยไม่ง้อหรอก
ไปแล้วค่ะ
โอเคบ๊ายบาย